สวัสดีครับ ก็พบกันเช่นเคยนะครับสำหรับพอดแคสต์รายการ Global Lab โดยมีผมธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ KrungthaiXSpring เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับโดยเราก็จะมาเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศเช่นเคย สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือช่วงระหว่างวันที่1ถึง5พฤษภาคมนะครับก็เป็นสัปดาห์แรกของเดือนนะครับก็ทั้งตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็เปิดทำการไม่เต็มสัปดาห์นะครับเนื่องจากมีวันหยุดแรงงาน โดยดัชนี S&P 500 ของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลง 0.8% ระหว่างสัปดาห์มาปิดท้ายสัปดาห์ที่ระดับ 4,136.25 จุดนะครับทั้งนี้เนี่ยดัชนี S&P 500 เนี่ยก็ปรับตัวลงเกือบตลอดทั้งสัปดาห์นะครับจากข่าวที่เฟดเนี่ยมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแม้เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์นะครับแต่ก็ยังส่งสัญญาณว่าจะยังไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเวลาอันใกล้ ก่อนที่ดัชนีเนี่ยก็มาคืนนะครับตัวในวันศุกร์นะครับเนื่องจากมีตัวช่วยก็คือการประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสของบริษัท Apple นะครับที่ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดนะครับทั้งนี้เนี่ย Apple ก็เป็นบริษัทที่มีมูลค่าตลาดใหญ่ที่สุดในกระดานนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีผลต่อดัชนีถึง1ใน5นะครับนอกจากนี้ก็ยังได้หุ้นอย่าง Microsoft นะครับแล้วก็หุ้นยาอย่าง Eli Lilly นะครับที่ในพอดแคสต์นี้เราจะมีการพูดถึงรวมทั้งหุ้น Nvidia แล้วก็ Tesla ร่วมหนุนนะครับส่วนหุ้นที่ถ่วงดัชนีก็จะเป็นหุ้นอย่างบริษัทน้ำมันนะครับอย่าง Exxon Mobil Chevron แล้วก็มีหุ้นอย่าง Meta Adobe แล้วก็ Home Depot ที่เข้ามาติดด้วยครับส่วนดัชนีฮั่งเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็บวกขึ้นมา 0.78% ระหว่างสัปดาห์นะครับมาปิดที่ระดับ 2049.31 จุดนะครับทางนี้ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับหลังจากที่ดัชนีเนี่ยมีการปรับตัวลงแรงในสัปดาห์ก่อนหน้านำโดยหุ้นการเงินนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นการเงินอย่าง HSBC Ping An Insurance ธนาคาร China Construction ICBC แล้วก็ยังมีหุ้นเหมยฉวนเนี่ยก็มาติดด้วยนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ทางประเทศจีนเนี่ยมีการหยุดยาวนะครับคนก็คาดการณ์ว่าอาจจะมีผลบวกจากเรื่องของเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวจากการท่องเที่ยวด้วยเช่นกันสำหรับในพอดแคสต์นี้นะครับเราก็จะมีการพูดถึงหุ้นเทรนยาลดน้ำหนักนะครับที่คาดว่ากำลังจะมาแรงนะครับซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะมาดูภาพรวมของอุตสาหกรรมเฉพาะยาที่ใช้ในการรักษาโรคอ้วนนะครับโดยทางผู้บริหารของบริษัทไฟเซอร์เนี่ยก็ได้มีการคาดการณ์ว่ามูลค่าตลาดของยาที่ใช้รักษาโรคอ้วนเนี่ยจะแตะถึง 90,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับในปี 2030 นะครับจากที่คาดการณ์ว่ามีมูลค่าเพียง 8,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับในปี 2022 นะครับก็คิดเป็นอัตราการเติบโตเฉลี่ยถึง 16.7% ต่อปีนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยก็มีจำนวนประชากรในโลกเนี่ยมากกว่า 650 ล้านคนนะครับที่อยู่ในภาวะโรคอ้วนนะครับ แต่ในจำนวนนี้เนี่ยก็มีเพียงแค่ 7% เท่านั้นนะครับหรือว่าราวประมาณ 45 ล้านคนเนี่ย ที่ได้รับการวินิจฉัยให้เข้ารับการรักษาทางการแพทย์นะครับในขณะที่ผู้ที่เป็นโรคเรื้อรังอย่างโรคเบาหวานเนี่ยมีอัตราการเข้ารับการรักษาถึง 80-90% เลยทีเดียว ทั้งนี้นะครับยารักษาโรคอ้วนเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันนะครับในปี 2021 หรือว่าเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับก่อนที่มีบริษัทยาที่ชื่อว่า Eli Lilly เนี่ยได้ประกาศว่าผลการทดสอบยาของบริษัทที่มีชื่อที่เรียกว่าเทอร์ซิพาไทนะครับซึ่งเป็นที่รู้จักในยี่ห้อทางการค้าว่า Mounjaro นะครับช่วยให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้มากกว่า 20% ของน้ำหนักตัวนะครับส่งผลให้ยานี้เนี่ยก็เป็นที่กล่าวขวัญเป็นอย่างมากในวงการยาตั้งแต่ที่เคยมีมานะครับและไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทยา Eli Lilly ซึ่งมีตัวย่อในตลาดหลักทรัพย์สหรัฐนะครับก็คือ LLY เนี่ยกับบริษัทยาที่ชื่อว่า Novo Nordisk นะครับหรือว่า NVO เนี่ยที่มียารักษาโรคอ้วนที่คล้ายกันที่ชื่อว่า ซีมาลูไทด์นะครับ ก็มีเครื่องหมายทางการค้าที่รู้จักอย่าง Ozempic Wegovy แล้วก็ Rybelsus นะครับได้ก้าวมาเทียบชั้นกับยาที่เข้ามาปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมผู้บริโภคอย่างมีนัยยะนะครับไม่ว่าจะเป็นยาคุมกำเนิดยารักษาโรคซึมเศร้าที่มีชื่อว่า Prozac นะครับ มาจนถึงยาที่ใช้รักษาโรคหย่อนสมรรถนะทางเพศที่เป็นที่รู้จักกันอย่างดีในชื่อการค้าว่าไวอาก้าส่งผลให้ราคาหุ้นของทั้งสองบริษัทนี้เนี่ยก็พุ่งขึ้นมาจนมูลค่าตลาดของหุ้นแต่ละตัวเนี่ยแตะ 400,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับจนกลายเป็นหุ้นที่มีมูลค่าตลาดใหญ่เป็นอันดับที่2และก็ที่3ของบริษัทยาขนาดใหญ่ในขณะที่รายได้ของบริษัทเหล่านี้เนี่ยก็มีสัดส่วนเพียง 25-30% นะครับถ้าเทียบกับผู้นำในอุตสาหกรรมยานั่นก็คือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยมีมูลค่าตลาดอยู่ 425,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐซึ่งคงไม่ต้องกังขานะครับว่ายารักษาโรคอ้วนของทั้ง Eli Lilly และก็ Novo Nordisk เนี่ยจะเป็นหนึ่งในยาที่ขายดีในช่วงทศวรรษหน้านะครับ แม้ว่าจะมียารักษาโรคอ้วนของหลายบริษัทยาในท้องตลาดไปในพอดแคสต์นี้เนี่ยเราก็จะขอพูดถึงเฉพาะ2ตัวยานะครับก็คือเทอร์เซพาไทด์นะครับของ Eli Lilly นะครับแล้วก็ซีมาลูไทด์ของ Novo Nordisk นะครับที่ใช้ในการรักษาที่ต่างกันก็คือเป็นการรักษาโรคเบาหวานชนิดที่2นะครับที่ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงกว่าปกติแล้วก็เรื้อรังแต่ก็สามารถนำมารักษาโรคอ้วนได้หรือว่าเป็นยาที่ใช้รักษาภาวะโรคอ้วนโดยเฉพาะนะครับ ตัวยาที่ชื่อว่ามอนจาโรเนี่ยของ Eli Lilly เนี่ยที่ใช้ทดลองกับผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่2เนี่ยก็สามารถลดน้ำหนักได้เกือบ 6% ก็เลยทำให้บริษัทยา Eli Lilly เนี่ยกำลังขอทาง FDA นะครับหรือว่าองค์การอาหารและยาของสหรัฐเนี่ย ให้ยาตัวนี้เนี่ยจัดเป็นยาที่สามารถรักษาโรคอ้วนนะครับโดยคาดว่าจะทราบผลได้ในปลายปี 2023 นี้นะครับ ส่วนยาของโนวาก็ได้ผลใกล้เคียงกันนะครับก็คือลดน้ำหนักได้ลงประมาณเกือบ 15% ของน้ำหนักตัวนะครับส่วนบริษัทยาอื่นๆที่จะเข้ามาร่วมวงเนี่ยก็ยังอย่างมีไฟเซอร์นะครับที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็อยู่กำลังพัฒนายาในลักษณะนี้นะครับกับอีกหนึ่งบริษัทก็คือแอมเจนนะครับก็อยู่ระหว่างการทดสอบยาลดน้ำหนักนะครับเพียงแต่ว่าเป็นคนละสูตรกันนอกจากนี้เนี่ยบริษัทลิลลี่เองเนี่ยก็ยังมีรักษาโรคอ้วนที่กำลังพัฒนาอยู่อีกหลายตัวแล้วก็มีแผนที่จะออกสู่ท้องตลาดไปจนถึงปี 2027 เลยทีเดียวทั้งนี้ยาที่ใช้รักษาโรคอ้วนเนี่ยไม่ใช่ยาที่รักษาให้หายขาดนะครับผู้ป่วยก็ต้องมีการทานเป็นประจำนะครับขายยาความดันแล้วก็ยาเบาหวานนะครับก็จะทำให้บริษัทยาเนี่ยได้ผลบวกจากรายได้ที่เข้ามาต่อเนื่องนะครับจากการขายยาชนิดนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ย upside ของยาก็ยังมาจากการทำประกันสุขภาพนะครับว่าจะมีการ cover ยานี้หรือเปล่านะครับซึ่งคาดว่ายาตัวพวกนี้เนี่ยจะมีมูลค่าค่าใช้จ่ายนะครับอยู่ประมาณ 1,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะครับเพราะว่าต้องมีการวินิจฉัยก่อนนะครับว่าเข้าข่ายเป็นโรคอ้วนหรือไม่นะครับแต่ก็ยังมีความเสี่ยงว่าหากยาชนิดนี้ของทั้งสองบริษัทเนี่ยไม่สามารถลดเบาหวานได้เนี่ยการทำประกันคุ้มครองโรคอ้วนก็จะถูกจำกัดนะครับหมายถึงว่าหากทานยาไปแล้วแต่ว่าเบาหวานไม่ลด ด้วยเนี่ยจากสาเหตุใดบริษัทประกันก็อาจจะไม่ชดเชยให้เช่นกันนะครับ ในแง่ของความสนใจในการลงทุนเนี่ยถ้ามองเฉพาะราคาหุ้นของทั้งสองบริษัทนะครับเทียบกับราคาเป้าหมายใน Bloomberg Consensus เนี่ยก็พบว่าราคาหุ้นล่าสุดของ Eli Lilly ที่ 428.38 เหรียญเนี่ยกับของ Novo ที่ 168.53 เหรียญเนี่ยจะไม่ค่อยมี upside แล้วนะครับในปีนี้นะครับแต่หากเทียบการเติบโตของกำไรสุทธิในปีหน้าก็คือปี 2024 เนี่ยก็จะเห็นการเติบโตที่โดดเด่นในปีหน้ารวมทั้งโอกาสการเติบโตของยารักษาโรคอ้วนจากนี้ไปจนถึงปี 2030 นะครับ นอกจากนี้เนี่ยจุดที่เราชื่นชอบของหุ้นทั้งสองตัวนี้เนี่ยก็คือต่างบริษัทเนี่ยต่างก็มี pipeline ในการที่จะผลิตพัฒนายาได้อย่างต่อเนื่องรวมทั้งการมีกระแสเงินสดสุทธิที่เป็นบวกมาตลอดความเห็นของเราก็คือว่า ควรจะซื้อสะสมไว้นะครับถ้าหากราคามันมีการปรับตัวลงนะครับ ก่อนปิดท้ายรายการนะสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศก็สามารถลงทุนได้กับ KTX ผ่าน KTX Intertrade แล้วพบกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับ